พวกเธอสองคนใช่ไหมที่โทรมาสมัครเป็นคนงานทำสวนให้เจวันเนี้ย
ใช่ครับเจ๊
ใช่ครับเจ๊
ก็ตามที่ติดป้ายประกาศไว้แล้วนะที่อื่นให้สามร้อยแต่เจ๊เหมาให้สองร้อย
เสร็จแล้วแบบนี้ ผมเบิกเงินเลยนะครับ
ช่วยเจ๊ทำโรงเก็บของด้วยอู้มันรกมากเลยแล้วเจ๊ผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะโอ๊ยทำไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมาช่วยเจ๊ก่อน
ผมว่ามันมากเกินไปแล้วนะครับเจ๊
นี่ พวกเธอสองคนใช่ไหมที่โทรมาสมัครเป็นคนงานทำสวนให้เจวันเนี้ย
ใช่ครับเจ๊
ใช่ครับเจ๊
สวัสดีครับ
ก็ตามที่ติดป้ายประกาศไว้แล้วนะที่อื่นให้สามร้อยแต่เจ๊เหมาให้สองร้อย รับได้ไหม
ได้ครับเจ๊ว่าแต่ เจ๊จะให้พวกผมสองคนทำตรงไหนล่ะครับ
งานบ้านเจ๊ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ก็เนี่ย ถากถางหญ้าเนี่ยขุดดินพรวนดินให้เจ๊หน่อยละกัน
ได้เลยครับ สบายมากครับผม
สบายมากงั้นเสร็จจากตรงนี้นะ นู่น ไปพรวนดินให้เจ๊ตรงนู้นด้วย
พรวนดินด้วยได้ครับ
ใช่ <laughs> ดีมาก พรวนดินตรงนู้นเสร็จแล้วไปปลูกต้นไม้ให้เจ๊ที่หน้าบ้านด้วย
มีปลูกต้นไม้หน้าบ้านด้วยครับเจ๊
ใช่
เอาไงมึง
ทำตามไปก่อนนะมึง
ได้ครับเจ๊แต่ หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังจะมีอีก ปลูกต้นไม้หน้าบ้านเสร็จแล้ว นู่นเลย ไปตัดกิ่งมะม่วงหลังบ้านให้เจ๊ด้วยตัดเสร็จแล้วก็ลากไปทิ้งไกลๆบ้านเจ๊เลยนะเอาไปทิ้งนู่นเลยหน้าหมู่บ้านมันจะมาเกะกะหน้าบ้านเจ๊ เข้าใจไหมเอาไปทิ้งไกลๆเลย
เจ๊ครับผมว่า มันจะเยอะเกินค่าแรงแล้วหรือเปล่าครับ
โอ้ย งานนั้นไม่หนักไม่หนาเลยหรอกมันไม่เยอะหรอกเงินต้องสองร้อยนี่มันคุ้มแสนจะคุ้มแค่ไหนละ จะทำแม่งานอ่ะเงินต้องสองร้อยใช่นะ
ได้ครับเจ๊ เดี๋ยวพวกผมสองคนจัดการให้ครับ
ดี นี่ จอบเสียมอุปกรณ์ทำสวนเอาไปทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเจ๊จะกลับมาดูทำให้ดีๆล่ะ
มึงว่า เราโดนเอาเปรียบปะวะ
ทำทำไปก่อนเถอะมึง นี่เราก็ไม่มีงานทำมาสองอาทิตย์แล้วนะเว้ย ถือซะว่าหาค่าข้าวอะ
เออมา
อ่ะของมึงอะ
ว่าแค่ถางหญ้านี่ก็ไม่เท่าไหร่สบายสบายอยู่แล้วล่ะ
นี่พวกเธอสองคนน่ะ ลากกิ่งมะม่วงไปทิ้งที่หน้าหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับเจ๊ แต่พอดีถังขยะหน้าหมู่บ้านมันเต็มนะครับ ผมสองคนเนี่ยก็เลยลากไปทิ้งให้หน้าปากซอย รับรองว่าไกลบ้านเจ๊แน่นอนครับ
ดี
เสร็จแล้วแบบนี้ ผมเบิกเงินเลยนะครับ
ยัง นี่อุปกรณ์ เดี๋ยววันเนี้ย ช่วยเจ๊ทำโรงเก็บของด้วยอู้มันรกมากเลยแล้วเจ๊ผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะโอ๊ยทำไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมันช่วยเจ๊ก่อน
แต่เราตกลงกันไว้แค่ทำสวนไม่ใช่เหรอครับเจ๊
โอ๊ย เป็นผู้ชายสองคนที่ไม่มีน้ำใจเลยนะเธอจะปล่อยให้เจ๊ตัวคนเดียวทำโรงเก็บของคนเดียวเนี่ยนะโอ้ยไม่มีน้ำใจอะไรซะเลยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเบิกตังค์เลย
เอาไงดีวะมึง กลัวมันเริ่มเยอะแล้วนะ
ช่วยเจ๊แกล้งหน่อยวะ
เป็นแล้วอย่างนี้ ได้ครับเจ๊แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเจ๊จ่ายเงินพวกเราเลยใช่ไหมครับ
ถามมากมามามาตามมาตามมาไม่ต้องถามเยอะ เนี่ยโรงเก็บของเนี่ยแหละที่เจ๊ใจช่วยอ่ะ
เจ๊ครับ แต่นี่มันเยอะมากเลยนะครับเจ๊
โอ้ย เยอะแยะอะไรกันแค่นี้เอง ถ้าไม่อู้นะทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว รีบๆทำหน่อยละกันเดี๋ยวเจ๊จะได้มาดูงาน
เออ เจ๊ เอก กูว่านะเจ๊มันเอาเปรียบเราเกินไปแล้วนะ มึงคิดดูดิงานที่จ้างให้ทำก็ทำเสร็จหมดแล้ว ยังจะมาขอให้ช่วยงานอีกแล้วดูสิเนี่ย เนี่ยงานช่วยเนี่ยเยอะกว่างานจ้างซะอีก
มึงก็อย่าบ่นมาก ทำตามเลยมึง รีบทำรีบเสร็จกูจะได้ไปเบิกตังค์แล้วกูหิวข้าว
มึงก็เป็นซะอย่างนี้แหละ คบเพื่อนถูกคนหรือเปล่าวะ เออทำก็ทำวะ ตรงไหนก่อนวะนี่ก็แล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับเจ๊ผมสองคนขอเบิกเงินเลยแล้วกันนะครับ
แหมพวกเธอสองคนเนี่ยก็ทำงานเสร็จเร็วเหมือนกันนะ เวลาก็เหลืออีกเยอะ ดีเลยงั้นเดี๋ยวไปช่วยเจ๊ทำความสะอาดห้องข้างบนหน่อยละกันห้องเก็บของข้างบนน่ะมันสกปรก
เจ๊ครับนี่อะไรกันครับคือเจ๊จ้างพวกผมสองคนมาทำสวนพวกผมสองคนก็ทำเสร็จหมดแล้วแล้วเจ๊ก็ขอให้ช่วยเก็บโรงเก็บของอะไรเนี่ยก็ทำเสร็จหมดแล้ว และตอนนี้มาขอให้ทำความสะอาดห้องเก็บของอีกผมว่ามันมากเกินไปแล้วนะครับเจ๊
มากมายอะไรกันนี่เวลาก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเธอสองคนก็ไม่ได้ไปไหนไม่ใช่เหรออยู่ช่วยเจ๊ก่อนเดี๋ยวเจ๊จะให้เบิกตังค์
แต่
เฮ้ย เอามึง เสร็จจากห้องเก็บของก็น่าจะเสร็จแล้ว จะได้เบิกตังค์กินข้าวสักทีวะหิวข้าวแล้ว
นี่นี่นี่จะคุยอะไรกันเยอะแยะมามาตามเจ๊มาเดี๋ยวนี้เร็ว
นี่มันทำงานเกินค่าแรงแล้วนะเว้ย โถ่
อ่ะห้องนี้แหละที่จะให้ช่วยทำอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่เก็บกวาดให้มันสะอาดก็แล้วกัน รีบทำเขาล่ะเสร็จแล้วก็บอกเจ๊จะได้จ่ายตังค์
โห
โห
ของโคตรเยอะเลยเอ็ก นี่เป็นเพราะมึงอะไรไปรับปากเจ๊เขาอะนี่และอีกอย่างนะกูว่านะเว้ยเจ๊ต้องตั้งใจเอาเปรียบพวกเราแน่เลย
เฮ้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นสิวะ มันก็ยังจริงอย่างที่เจพูดนะเว้ย เราไม่ได้มีธุระไปไหนต่อนี่หว่า ทำทำไปเถอะถือว่ามีน้ำใจช่วยเจ๊เอา อย่างก็เป็นงานนะเว้ย ทำเสร็จก็ได้รับตังค์แล้วมึงอย่าไปบ่นมาก ไปวะจะรีบๆเสร็จ
มึงดีเกินไปอ่ะ นี่ กูมีเพื่อนดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เอา ทำความดีกันวะเรา ตรงไหนก่อนวะ เสร็จสักทีวะ กูหวังว่าเจ๊คงไม่มีอะไรให้พวกเราทำอีกแล้วนะเว้ย
เออกูก็ว่างงั้นแล้วว่ะกูก็หมดแรงแล้ว หิวข้าวก็หิว
อ่ะนี่พวกเธออ่ะเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วครับเจ๊ ผมหวังว่าเจ๊จะไม่มีงานอะไรพวกเราทำอีกแล้วนะ งั้น ผมคงต้องขอเบิกค่าแรงนะครับเจ๊
เรื่องนั้นอ่ะเจ๊เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละและอีกอย่างหนึ่งงานก็ไม่มีให้ทำแล้วก็เรียบร้อยดี อ่ะ เดี๋ยวค่าแรงไปเลยแล้วกัน นี่เจ๊เตรียมไว้ให้แล้ว ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน
นี่ นี่อะไรครับเจ๊ เราตกลงค่าแรงกันไว้แค่สองร้อยไม่ใช่ครับเจ๊
แหมรับไปก่อนเถอะนะ อ่ารับไปแล้วแบ่งกันสองคน นี่ เธอเห็นว่าเจ๊อะเป็นคนใจไม้ไส้ระกำนักหรือไง เจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ แต่ยังไงเจ๊ก็ต้องขอโทษเธอสองคนด้วยนะ ที่ต้องลองใจเธอแบบเนี้ย ที่เจ๊ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่ออยากได้คนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ขยันจริงๆ ไม่ใช่มาทำงานเพื่อแลกค่าจ้างไปวันๆหนึ่ง แล้วเธอสองคนน่ะก็ทำให้เจ๊เห็นแล้วนะว่าพวกเธอสองคนขยันจริงๆแล้วก็มีดีกว่าที่เจ๊คิดเธอสองคนเนี่ยทำงานดีมากเลยนะ นี่ดูสิสวนเจ๊ก็สวย โรงเก็บของก็เรียบร้อย ห้องเก็บของเจ๊อีกก็สะอาดเชียเงินห้าพันเนี่ย เจ๊ว่าคุ้มแล้วแหละ เธอสองคนน่ะไปแบ่งกันนะ
เรามีเงินกินข้าวไปอีกหลายวันเลยวะขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณครับ
เออเจ๊เห็นบ่นหิวข้าวมาทั้งวันละอ่ะ เจ๊เตรียมข้าวไว้ให้อ่ะ
จริงเหรอครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
กินกันให้อร่อยนะแล้วก็กินกันให้เสร็จสรรพแล้วค่อยกลับก็ได้ เดี๋ยวถ้ามีงานอีกเดี๋ยวเจ๊จะเรียกมาใช้อีกนะ
ครับเจ๊
ไปก่อนนะ
สวัสดีครับเจ๊
กินข้าวกันมึง
เออ เจ๊โคตรใจดีเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้เนี่ยข้าวผัดมึง
เออ
อ่ะมึงก่อนเลย